สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยมวยไทยนานาชาติในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ระหว่าง ฝ่ายแดง โล่เงินแปะสายสี อายุ ยี่สิบสี่ ปีจากประเทศไทย กับฝ่ายน้ำเงิน สเตฟานเออร์ไวน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่ากันจากประเทศสกอตแลนด์นะครับ โล่เงินนี้เป็นนักมวยฝีมือดีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาเจอกับ มวยสกอตแลนด์นะครับ เออร์ไวน์นะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับวันนี้ โล่เงินก็เสียเปรียบช่วงชกอยู่นะครับ แต่มาวัดกันที่ฝีมือนะครับว่า จะเป็นยังไง อ่า เออ เออร์ไวน์ไหว้ทักทายนะครับ นี่โล่เงินนะครับ ฝ่ายแดงโล่เงิน จากอุบลราชธานี อายุเท่ากันนะครับนำ อยู่ในช่วง บูมของเขาเหมือนกันนะครับ ก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ มวยซ้ายนะครับ โล่เงิน ซ้ายกับขวาเจอกัน เออไวขวาเตะมาโล่เงิน หนึ่งสองเข้าไปเออฟันหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองได้กัน หนึ่งสองเข้าลำตัวเออวานแล้วก็เออวายเดินไปหมัดเข้าหน้านะครับ เตะมาต่างคนต่างแลกกัน หนึ่งสองเข้าไปที่อกเลยเออไว โล่เงินก็สวนมาต่างตอนนี้ยังแลกหมัดกันอยู่นะครับ มวยไทยไปแลกหมัดกับต่างชาตินี่มักจะเสียเปรียบนะครับ มวยไทยต้องศอกเข่าหมัดเข้าไป เออไวมันยิงหมัดเข้าไปหมัดมาเตะมาเออไวเอ้ยขออภัยโล่เงินเตะไปเออไว หมัดเข้าไป เออไวนี่เขาบอกว่าเขาศึกษาการชกของโล่เงินมาอย่างดีนะครับเป็นมวยจากสกอตแลนด์ต่อยที่ไหนเขาต้องศึกษา ผู้ชกนะดูวิดีโอศึกษาการชกมาอย่างดีเขาบอกว่าวันนี้เขาจะไม่แพ้โล่เงินเขาดูดูนะครับว่าเป็นไงเขาศึกษามารู้ รู้ทางกันดีรู้ทางดีเลยนะครับเขาศึกษามาแต่มวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ เตะไปเออไปหมายกันคอเลยหมัดหนึ่งสองเข้าไป หมัดยับเข้าไป หมัดหนึ่งสองมาลูกเงินสวนหมัดลงมา หมัดแรกกันหมัดแรกกันโอ้ หมัดหนึ่งสองเข้าไปแล้วเออไปหมัดโอ้แรกหมัดหมัดเขายาวกว่าได้เปลี่ยนหมัดยับนี่กระแทกไว้เลย โลกันเดินเข้ามาแลกหมัดก็โดนหมัดเสริมแทงเขาออกไปเลย แลกหมัดกัน หมัดจับเข้าไปฮุกเข้าไปหมัดเข้าลำตัวบ้างบนบ้างเอา เออวายยังเป็นฝ่ายออกมาได้ดีกว่านะครับหมัดฮุกเข้าไป ลูกหมัดยิงเข้าลำตัวเลยสวนหมัดหนึ่งสองมาเตะมาโล่เงิน หมัดเข้าลำตัวเออไว้ หมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวนะครับตอนนี้เออไวเล่นลำตัวนะครับ อ้าวได้ท่าแล้วก็เหมือนกับมีเป๋ไปโล่เงินเอาหมัดเข้าลำตัว หมัดหนึ่งสองข้างหน้า หมัดสวนมาเหมือนกันโล่เงินหมัดเข้าลำตัว เดินมานะโล่เงินยังเดินเข้ามาอยู่โดนหมัดทุบเข้าไป เดินเข้ามาจะแลกหมัดนะครับโอ้โหหมัดช่วงชกสั้นก่อนนี้ต้องเสียเปรียบแน่นะครับ หมัดเข้าลำตัวโล่เงินก็เดินเข้ามายิงหมัดเหมือนกันหมัดหนึ่งสองหมัดหนึ่งสองไปโล่เงินก็หมัดสวนมาโอ้หมัดเข้าหน้าเลย เออวายนี้หมัดแม่นก่อนนะครับมันจึง โล่เงินเข้ามาอ้าวหมัดเข้าลำตัวเตะมาโล่เงินเออวายเตะไปโล่เงินสวนหมัดมา ยับไว้หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าแลกหมัดหมัดหนึ่งสองไปเออวายแทงเขา แทงเขาโอ้ยเขายัดไส้แทง เอาเวียงอืมยังไม่ล้มยังไม่ล้มกับ เออวายหมัดเข้าหน้าสวนเงินสวนมาเตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าลำตัว แทงเขา แทงยัดไส้เรียกหมัดเข้าหน้าเตะตามโอ้ เออหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง มาดูยกที่สองกันเลย หมัดเข้าหน้าก็เลยเตะมาลงเงินเตะมาจับขาไว้เตะคืนเลยหมัดเข้าหน้าอ๋อโดนมาแลกหมัดกันเลยเตะมาลงเงินเตะคืนเหมือนกันเออไว้หมัดเข้าหน้ากอดคอไว้ แทงอ่าไม่ได้นะครับแทงไม่ได้กรรมการแยกมา ลงเงินจะแทงเขาก็ตัวเล็กกว่านะครับหมัดเข้าลำตัวหมัด โอ้จับขาไว้เตะไปเออไว้ ก็โดนหมัดสวนมาแทงเขาเข้าไป ลงเงินเดินมาเตะมา เออไว้ก็หมัดสวนไปหมัดกู้หมัดเข้าหน้าจนหน้าหงายเลยเดินเข้าไปจับขาไว้จับขาไว้ หมัดเข้าลำตัวโอ้ต่อยโดนกระจับไปนะครับ กรรมการ บอกว่าต่อยตามไปหมัดเข้าหน้าไป หมัดเข้าหน้าแลกหมัดกัน อ่าลูกเงินถอยแล้วตอนนี้หมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าหน้าโอ้ยิงบนยิงล่างหมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่งเออไปต่อยหน้าต่อยบนต่อยล่างเลยครับโล่เงินเดินเข้าไปโดนเตะสกัดมาโล่เงินเดินไปเตะคืนเหมือนกันหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้ชุดเป็นชุดเลยหมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกันโล่เงิน อ่าหมัดเข้าหน้าต่างคนต่างคนแทงเขาแทงเขาโอ้เหวี่ยงลงออกไป เออไว้ จังหมัดหนึ่งสวนเข้ามาสวนเข้ามาโล่เงินก็สวนหมัดเข้าหน้าสวนไปฟันศอกสวนไป หมัดเข้าหน้าโอ้โดนสวนหมัดเข้าลำตัวล้มลงไปเลยโล่เงินกรรมการนับ นะจะยิงหมัดเข้าหน้าก็โดนหมัดสวนเข้าลำตัวเลยเอามาสู้ไหมเออวายเห็นท่าแล้วเดินเข้ามาเดินเข้ามาหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัวเอาโล่เงินฟันศอกมาฟันศอกมา หมัดแทงเขาเข้าไปฟันศอกหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัว เอาละโอ้โล่เงินโดนหนักแล้วตอนนี้จะรอดไหม เออว่าจะเผด็จศึกได้ไหมหมัดเข้าหน้า เดินเข้าไป ถีบไว้ หมัดเข้าลำตัว โล่เงินสวนหมัดมา แทงเขาหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าตัว โล่เงินสวนมา หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าคืนหมัดเข้าลำตัว โอ้หมัดโดนหมัดเข้าหน้าฟันกระเด็นนะครับฟันยางกระเด็นเอากรรมการจับยัดใส่ปากเลยไม่ต้องล้างเสียเวลา อ่าเดินมาโล่เงินเดินมาเอาโดนหมัดสวนไปอ้าวแลกหมัดกันเลยนะครับไม่เตะกันแล้วตอนนี้โอ้โหแทงเข่าเขาเต็มๆเลยหมัดเข้าลำตัว โล่เงินเดินเข้าไปโดนหมัดฮุบซ้ายเข้าไปหมัดโอ้สวนหมัดกันโล่เงินจะไม่ค่อยโดนนะครับหมัดสั้นกว่า ช่วงชกเปรียบเสียเปรียบ โอ้จับขาไว้แทงเขา ถีบไว้โล่เงินถีบไว้จับขาได้หมัดเข้าลำตัวแทงเขาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า ศอกสวนมา หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้ลงเตะสวนเตะสวนมา อ้าวเออไว้เดินเข้ามาหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้า โล่เงินหมัดเข้าหน้าเหมือนกันอ่าหมดยกที่สองนะครับ หมดยกที่สอง มาดูต่อในยกที่สามเลย อ่าโด่งเงินเดินเข้ามา เจ้าเตะมาจับขาคว้างลงไปนะครับลุกขึ้นมาหมัดแลกกันเตะมาโล่เงินเตะมาเตะคืนเหมือนกันเตะมาวืดไป มันหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าเลย หมัดยับนะครับโล่เงินเดินไล่หมัดโอ้ตอนนี้ต้องแลกหมัดอย่างเดียวนะครับไม่สนศอกเขาแล้วเตะมา หมัดเข้าหน้าเหมือนกันหมัดแรงหมัดโอ้ฟันศอกแต่ไม่โดนแทงเขาแทงหมัดเข้าหน้ากอดเขาไว้ฟันศอก โล่เงินฟันศอกไปเดินเข้าไปโดนหมัดเข้าลำตัวเดินเข้าไปก็โดนหมัดสวนมาอ้าว แลกหมัดกันเตะมาโล่เงินเตะมาโดนหมัดเข้าลำตัวหมัดแทงเขา โอ้ โล่โล่เงินโดนหนักนะครับช่วงนี้ กอดคอได้เป็นเออวายแทงเข่านะครับเออวาย รู้สึกจะเมาหมัดไปแล้วอ่าหมัดเข้าลำตัวอีกครั้ง เตะวืดไปโอ้กรรมการแยกมา อ่าโล่เงินสีเหนื่อยไปแล้วโดนหมัดเข้าหมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกัน แลกหมัดกันหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโดนแทงเข่าสวนหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าอ้าวโล่เงินจะทำได้ไหมเดินไล่เข้ามา หมัดจับสวนลงไป เออไว้หมัดสวนไปโล่เงินหมัดสวนมา หมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าหน้าเตะอีกครั้งเออไว้ โล่เงินเดินเข้ามาโดนหมัดเข้าลำตัวอีกครั้ง หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง หมัดเข้าลำตัวหมัดโอ้ฟันศอกวืดไปเออไปโล่เงินเดินไปเตะเข้าไปแต่ก็โดนหมัดยับสวนมาเตะคืนโอ้หมายกันคอเลย อ่าทำได้จะเตะไม่เตะไปหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งหมัดทุบแกแม่นจริงๆโล่เงินบอกว่าเข้ามาเข้ามาหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งเตะสวนหมัดเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ โล่เงินยังเดินเข้ามาได้นะครับโดนหมัดหมัดสวนลงไป เออไวเดินเข้ามาหมัดยับเข้าหน้าหมัดทุบออกไป เตะครั้งหนึ่ง หมัดยับกันเตะมาหมัดเตะขึ้นหมัดข้างหน้าหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองเข้าโล่เงิน ใช้หมัด เด็ดเด็ดเน้นๆสองสามครั้งเลย กรรมการแยกมาโอ้ เตะมาหมายกันคอเลยโล่เงินหมัดวืดไปต่างคนต่างเป๋ๆแล้วนะครับตอนนี้แต่ เออวายยังเดินเข้าไปหมัดเข้าหน้าโอ้หมัดนี้เป๋เลยหมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองข้างหน้ารวมหมัดเนี่ยฟันศอกสวนมา โล่เงินยังสวนออกไป โดนหมัดจนถีบไว้หมัดเข้าหน้าเลยเออวาย หมัดทุบโอ้แลกหมัดกัน หมัดสวนมาหมัดทุบเข้าไป เออวายเดินเข้ามาหมัดเข้าหน้าแทงเขาโอ้โล่เงินยังแก้ไม่ได้นะครับเดินมาโดนหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง เตะคืนอีกครั้งหนึ่ง เดินมาหมัดเข้าหน้าโอ้ โล่เงินได้แต่เตะถากๆไปหมัดเข้าหน้าขึ้นหมัดหนึ่งสองเข้าไปโอ้ฟืดไปนะครับจนก็โดนสวนมา เดินเข้าไปพอแป้เต็มทีแล้ว หมัด สวนมาแต่ก็โดนเตะสวนขึ้นเหมือนกันเอาหมดยกนะครับกรรมการ ยุติการชกนะครับหมดยกที่สามแล้วก็มาดูว่ากรรมการจะชูมือให้ใครนะครับ กรรมการ รอฟังผลอยู่นะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะในวันนี้ อ่าเป็นสตีฟานเออร์ไวน์ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์เลยครับก็เข้ามา ทักทายกันน้ำใจนักกีฬานะครับ